เอาล่ะทุกคนเรากลับมาอยู่กันใน งานถ้ำฮาโลวีน part ที่ 2 กันนะ โอเค ใน part ที่แล้วเนี่ย เราได้พาทุกคนน่ะทัวร์ในถ้ำฮาโลวีนแห่งนี้แล้วนะว่ามีอะไรบ้างไปดูทุกซอกทุกมุมมาแล้วเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย กลับไปดูได้นะคะที่คลิปนี้เลย หรือไม่ก็กดตัว i ด้านบนนะ เราจะขึ้นแท็บไว้ให้ โอเค ต่อมา ในคลิปเนี้ยใน part เนี้ยนะ เราจะพาทุกคนไปเล่น เกมกันนะ เป็นมินิเกมของงานถ้ำฮาโลวีนที่อยู่ด้านหลังเราเห็นปะที่ถ้ำเป็นสีเขียวๆเนี่ย เป็นชื่อถ้ำว่า เมจิก หม้อต้ม <laughs> แปลกๆแฮะพอแปลเป็นไทย เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมจะเป็นยังไงบ้าง Next game in อ๋ออีก 14 นาที ถึงจะได้เล่น โอเค งั้นเรามา นี่ มีป้ายกติกาเว้ยทุกคน เรามาอ่านกติกากันก่อนเนาะ นี่นะ ป้ายเขาบอกว่า ค้นหาและรวบรวมส่วนผสม แล้วนำไปใส่ในหม้อต้ม ก็คือเขาให้เท่าที่เราเข้าใจเนี่ยนะ เขาน่าจะให้เราอ่ะหาเห็ดเนี่ยเห็นป่ะมีรูปเห็ดอยู่ หาเห็ดที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้เนาะ น่าจะเห็ดที่กระจายกระจายอยู่รอบๆอ่ะนะ แล้วก็นำเห็ดเหล่านั้นอ่ะมาใส่ในหม้ออันนี้ เนี่ยใส่ในหม้อสีเขียวอันเนี้ยนะหม้อต้ม เสร็จแล้วก็น่าจะได้ออกมาเป็น ยาแม่มดเหรอ ยาของแม่มด หรือว่าเราได้ยาออกมาแล้วเอาไปให้แม่มด เนี่ย <laughs> อะไรวะ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะ นี่ก็มีคนมารอเล่นเกมอยู่เยอะเลย เดี๋ยวเราก็เข้าไปนั่งรอบ้างดีกว่าเนาะนี่นะ มานั่งรอแล้ว คนนี้เขาคึกมากเลยเนี่ย เต้นดุกดิกดุกดิกคึกมากเลย <laughs> คึกมาก พร้อมเล่นสุดๆ นี่เราเต้นเป็นเพื่อนเขาดีไหม dance เนี่ย dance เป็นเพื่อนเขา เย้ เต้นเป็นเพื่อนเขาเต้นเป็นเพื่อนเขา ดูท่าอะไรนะ มีท่าอื่นวะ dance dance อีก dance เท้าไฟเวอร์ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน จะคลิปข้ามไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนใกล้ๆถึง เวลาเล่นเกมนะ โอเค นี่ เอาทุกคนใกล้จะถึงเวลาเล่นเกมแล้ว 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ปูน โอ้โห นู่นมีอะไรเด้งออกมาด้วย ตรงนี้ อะไรเอ่ย นี่คือของที่จะให้เราหาหรือเปล่าเนี่ย ทองโอ้มีเห็ดสีทอง แล้วมีเห็ดอันใหญ่ แล้วก็มีเห็ดสีทองครึ่งอัน ปะตามหากันเลย นี่ ในระหว่างที่รออยู่เมื่อกี้นะเราแอบเห็นว่ามันมีตรงนี้ด้วย นี่ <laughs> ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วเอาไปใส่ก่อนเลยเอาไปใส่ก่อนเลย นี่ แล้วก็ไปหาเห็ดอ้วนๆอีกอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เห็ดสูงๆ เท่าที่เราจำได้เนี่ยมีเห็ดสูงๆอยู่ตรงในน้ำเนี่ยอันนึง โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น นี่ นี่เราเห็นตอนตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยอะโอ๊ยกดไม่ได้กดไม่ได้ได้ยังอะยัง ได้แล้ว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  ฮึบ อุ้ยมันมีเวลาด้วยเห็นป่ะทุกคนมีเวลาขึ้นอยู่ข้างบนหัวด้วย1 นาทีเอ้ย ต้องรีบตามหาเห็ดอ้วนๆอีกอันหนึ่งแหละเราจำไม่ได้ด้วยว่าเห็ดอ้วนๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แย่แล้ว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 51 วิจะหาทันไหมเนี่ย ขี้เกียจลงรูอ่ะเนี่ยนะมาห้องที่2ก่อนเลยแล้วกันห้องที่2ห้องที่2นี่อันนี้ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะไม่รู้อ่ะโอ๊ยโอ๊ยติดรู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 โอ๊ยโอ๊ย30 วิ30 วิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องไปดู เดี๋ยวเราไปยืนดูตรงป้ายก่อนว่าใช่ไอเห็ดอันนี้ปะโอ้ทุกคนคนเยอะมากอ่ะใช่ปะเนี่ยเฮ้ยมันกั้นสีขาวอ่ะทำไงดีอ่ะใส่ทันไหม ไม่ทันแล้วอ่ะเราว่าไม่ทันแล้ว10 วิเองอ่ะใส่ไปเลยใส่ไปเลยแอด นี่ แล้วไงต่อแล้วไงต่ออู้ย ได้ อู้เนี่ยเราได้น้ำยามาแล้วเราก็กินเข้าไปอุ้ยมึนมึนมึน มึนโอ้ยโอ้ยชนชนโอ้ยเมา โอ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ย เอาไงดีอะเล่นเล่นใหม่ดีไหมอยากเล่นอีกรอบจ้ะเฮ้ยตรงนี้เขามีร้านขายอะไรด้วยเนี่ยฮอทดอกอ่ะซื้อหน่อยซื้อหน่อย ระหว่างพักเบรกเราอยากเล่นอีกตานึงเลยอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเราตั้งตัวไม่ทันอ่ะแต่แบบไอ้เจ้าเห็ดสีไอ้เจ้าเห็ดอ้วนๆอันเมื่อกี้ทุกคน เรารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่อ่ะ ทำไงดีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็ดอ้วนๆอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวลองไปหาในห้องไหนว่ามันอยู่มันมีอีกห้องหนึ่งเนี่ยหรือมันอยู่ห้องที่6อ่ะ เฮ้ยนี่ไง เห็ดอ้วนๆก้อนก้านสีขาวเหมือนเลยเนี่ยเราไม่ได้มาห้องนี้อ่ะ โอ้ยเสียดายจัง เล่นเล่นอีกรอบดีไหมทุกคน ไม่ได้ว่ะรู้สึกแพ้อะทุกคนเราแบบ แต่ว่ามันรอนานเดี๋ยวนะเนี่ย โอ้นี่ทุกคนในระหว่างที่เรารอเล่นเกมอยู่เนี่ยก็มีบัตรเชิญให้เราไปอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะไหนไหนกดไปหน่อยสิ อะไรอะ นี่คือที่ไหนเนี่ย อุ้ยเป็นที่เล่นเกมเหรอเนี่ยอุ้ยเกมจะเริ่มแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มแล้วเหรอทำอะไรอะทำอะไร โอ้ยโอ้ยทำไมเรากระโดดออกจากรถได้ด้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เขาให้เราทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ขับไปดูข้างหน้าอุ๊ยมีผีหัวขาด มีผีหัวขาดเขาโปรยขนมออกมาอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยอะไรเราชนอะไรเข้าอ่ะเมื่อกี้ เราชนใครเข้าหรือเปล่านะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่เขาให้เราเก็บขนมอ่าฮะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่ผีหัวขาดเขาให้เราวิ่งไล่เก็บขนมที่เขาโปรยออกมาเหรอโอ๊ยขับยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนรู้สึกไม่มีสติสุดๆเลยตอนนี้เดี๋ยวก่อนฮึบฮึบโอ้ยกว่าจะเก็บได้แต่ละอันนี่ คนนั้นเขาไม่ขับรถแล้วเหรอเขาลงเดินเลยเหรอเดินได้เหรอเราอยากขับอะนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์ skill ขั้นเทพอะบอกเลยว่า ใบขับขี่นี่ไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกคนโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยชนผีตัวไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยมันติดช่องมันติดล็อก อะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถทำแบบนี้ได้ทั้งวันเดี๋ยวนะเขาจะ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยขอโทษขอโทษผีขอโทษคุณผี เราเผลอไปชนเข้า ขับยากขับยากขับยากมากขับยากมาก โอ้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  ไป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 โอ้โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนโอ้ยจุ่มนะหน้าจุ่มไปแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ยมันกระพริบอะมันจะหายมันหายไปด้วยเอ้ยแย่แล้วเราเก็บไว้ทันเลยเราเก็บไว้ทันแล้วเราเก็บไว้ทันแล้วทุกคน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ยจะหมดเวลาแล้วนี่โอ้ยมันมีเวลาด้วยเราเพิ่งเห็นโอ้ยไม่ขับไม่โดนเลยขับไม่โดนเลย โอ้ เดี๋ยวโอ้ชนแม่งเลยนี่เราชนเราจับตัวเขาได้ว่ะเราจับตัวเขาได้อ้าวจับตัวได้คือจบเกมเลยเหรอ ได้มา 2,400 สกอร์ ได้มา 2,400 สกอร์ทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวนะเรากลับเข้าไปในงานดีกว่านะ โอ้ยนี่เรากลับเข้ามาในงานแล้วแล้วตอนนี้เราก็มี candy ที่เราสะสมได้จากงานถ้ำฮาโลวีนเนี่ย600แหละทุกคน โอเค เรากลับมาเล่นอันนี้อีกรอบหนึ่งไหมเราคาใจมากเลยทุกคนเราอยากเล่นอีกรอบหนึ่งมากเลยเอาไงดีอะ เอาไงดีอ่ะเข้ามาเล่นก่อนแล้วกัน เข้ามาเล่นดีกว่า เข้ามาเล่นก่อน นี่ทุกคนเราใกล้จะได้เล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะแล้วนี่อะไรเนี่ยเขามาเปิดบูธขายอะไรกันเยอะแยะเนี่ยเกมจะเริ่มอยู่แล้วเดี๋ยวก่อน เขาว่าขายของอะไรกันโอ้ย10 วิ10 วิเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวนึกให้ออกนะว่าตอนที่เราทัวร์เนี่ยเราเจออะไรอยู่ตรงไหนบ้างเราต้องนึกให้ออกให้ได้ เดี๋ยวนะ7 6 5 4 3 2 1 0เฮ้ยนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วรีบไปดูแล้ว โอ้ยมีเห็ดสีน้ำตาลเห็ดสีขาวอันนั้นเหมือนเดิมแล้วก็ใบอะไรอะต้นเฟิร์นสีขาวเหรอต้นเฟิร์นสีขาวต้นเฟิร์นสีขาวอยู่ไหนอะเดี๋ยวนึกไม่ออกนึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนห้องที่6ห้องที่ 6มีเห็ดสีขาวอ้วนๆ Big Mushroom นี่ไงนี่ไง วิ่งเอาไปใส่หม้อก่อนนะ วิ่งเอาไปใส่หม้อก่อนเลย แล้วก็ต้นเฟิร์นสีขาวต้นเฟิร์นสีขาวอยู่ไหนล่ะเราจำได้ว่ามีต้นเฟิร์นอยู่หลังรูปปั้นใช่ไหมมีต้นเฟิร์นอยู่หลังรูปปั้นนะต้นเฟิร์นอยู่หลังรูปปั้น โอ้ย1 นาที1 นาที
Barb isn't the only one with a hard shell now.
อันนี้ใช่ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยนี่มัน black fern น่ะ ต้นเฟิร์นที่เราจำได้มีอยู่ที่หนึ่งก็คือ ในนี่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  อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงสีขาวสีขาว white fern white fern ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเหลืออีกอันเดียวอ่ะแล้วไอเห็ดสีน้ำตาลอันนั้นมันคือเห็ดอันไหนอ่ะหรือว่าจะเป็นเห็ดที่เราเก็บผิดมานะหรือเปล่า มันเก็บไปพร้อมกันได้หรือเปล่าอ่ะ นี่ เอ้าเฮ้ยมันเก็บได้ทีละอัน แย่แล้วทำไงดีทำไงดี40 วิทันไหมอ่ะ40 วิเราจะว่ายน้ำไปเก็บทันไหม อีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่แอด30 วิเฮ้ยเก็บไม่ได้แล้วเหรอเอ้าแฮปแล้วเราแฮปเอ้าเรามีเจ้านั่นอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ my god โอ้ อะเอ๊ะแต่เราได้รางวัลนะ เราได้ของรางวัลเป็น ก้อนขนมอะ <laughs> งงเดี๋ยวนะกำลังสับสนชีวิตอยู่ <laughs> โอเคถือว่าเราสำเร็จไหมวะ <laughs> ถือว่าเราสำเร็จไหมไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าเราก็ได้ของรางวัลมาแล้วอ่ะ
Jesse,
ซิสน
go to bed, Rock.
ี่ ดื่มน้ำเลยนี่น้ำแก้วน้ำทิพย์ไม่มี ขวดแก้วน้ำหายไปไหนเนี่ย โอเคโอเค โอเคเอาล่ะทุกคน การ เล่นมินิเกมในถ้ำฮาโลวีนนี่ก็ เรียบร้อยแล้วนะถึงแม้ว่าไอ้รอบสุดท้ายนี่เราไม่มั่นใจว่าเราสำเร็จสูตรเขาไหมหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเราได้ตังค์แหละ
Go to bed, Rock.
<laughs> เราได้อีก้อนขนมปังนี่มาแล้วขนมไอ้ก้อน candy อันเนี้ยเราได้มาแล้ว แล้วทีนี้ก็ขอสดน้ำน้ำแก้วก็ไม่ขึ้น <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าก็สนุกดีนะทุกคนคือไอ้ถ้ำฮาโลวีนเนี่ยเขายังจัดอยู่อีกหลายวันเลยนะเป็น10 วันเลยถ้าเราจำไม่ผิดทุกคนก็แวะมาเล่นกันได้นะถึงแม้ว่าจะหมดเทศกาลฮาโลวีนแล้วก็ตามแต่ว่า
Jesse,
มันสนุกดีนะมีขับรถด้วยอันนั้นขับรถต้องไปเล่นข้างนอกแล้วเขาจะมีวาร์ปไปให้เล่นนะ
Jesse, Jesse, here. Where are you?
โอเค ยังไงก็ ในคลิปหน้า เราอาจจะทำอันนี้ดีกว่าเนาะคลิปหน้าเราไปนู่นดีกว่าเห็นปะ shop เรายังไม่ได้เข้า shop กันเลยเราต้องแบบไปใช้ตังค์แล้วไม่ได้แล้วเรามีตังค์เรามี candy อยู่ตั้ง700กว่านะเราต้องใช้แล้วแหละว่างั้นคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นคลิปสั้นๆเนาะพาไปช้อปปิ้งดีกว่าแบบ สวยๆเลย โอเคยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ของเราด้วยนะแล้วก็ยังไม่เคยดู part แรกเนี่ยก็ตามไปดู part แรกได้นะที่ช่องของเราเองโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย